ก่อนที่เราจะมาเริ่มประกาศผลทีมที่เข้ารอบนะครับ รองชนะเลิศทั้ง สิบสอง ทีมนะครับจาก ยี่สิบหก ทีมเนี่ยนะครับ มีทีมที่เข้ารอบรองชนะเลิศทั้ง สิบสอง ทีมที่จะไปประกวดกันในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมท่านคณะกรรมการตัดสินทุกท่านนะครับ ผู้ประสานงานประจำสายการประกวดและผู้ช่วยทุกท่าน แขกผู้มีเกียรตินะครับ อาจารย์ที่ปรึกษาและนักศึกษานิสิตสายทุกๆคนนะครับและแน่นอนเจ้าภาพของเรานะครับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรรวมทั้งน้องๆอาสาสมัครทุกคนนะครับขอเสียงปรบมือครับผม และแน่นอนนะครับทุกปีนะครับคะแนนของเรานะครับได้ถูกตรวจสอบนะครับ ด้วยความแม่นยำนะครับโปร่งใสนะครับจากบริษัท เค พี เอ็ม จี กรุงไทยขอเสียงปรบมือ เค พี เอ็ม จี นะครับผม โอเคนะครับเป็นช่วงที่ทุกท่านรอคอยตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นนะครับผมต่อไปนะครับก็จะเข้าเข้าสู่นะครับช่วงของการประกาศนะครับผม สิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับที่จะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับโดยเรามีทั้งหมดกี่ลีกหกลีกถูกต้องไหมครับเรามีทั้งหมดหกลีกนะครับจากหกลีกหกสายเนี่ยนะครับเราจะเลือกทีมที่ได้คะแนนมากที่สุด สายละสองทีม นะครับก็จะรวมทั้งหมดเป็นสิบสองทีมที่จะเข้าไปในรอบรองในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็ในโอกาสนี้นะครับก็ขอเชิญนะครับหม่อมหลวงปริยดาดิษกุลนะครับเลขาธิการมูลนิธิรากแก้วขึ้นมอบรางวัลให้กับทั้งสิบสองทีมครับผมขอเชิญพี่แมวเลยครับผม ขอเชิญนะครับผลคะแนนนะครับจาก เค พี เอ็ม จี เลยครับผม โอ้โหครับผมเหมือน เอ เอฟ เลยนะครับผม ตื่นเต้น ขนลุก โอเคนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอบิวผมขอบิวก่อนนิดนึงนะครับอ่ะขอเสียงจากภาคเหนือหน่อย ไปกันที่ตะวันออกเฉียงเหนือครับตะวันออกเฉียงเหนือ กรุงเทพมหานครเจ้าภาพครับ ภาคกลางครับภาคกลางภาคกลางมาหนึ่งทีมนะครับตะวันออกครับตะวันออก ตะวันออกครับ อ่ะภาคใต้ครับภาคใต้ โอเคนะครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับผมอีกทีหนึ่งนะครับผม เอาแล้วนะครับผม สายที่หนึ่ง นะครับผม สายที่หนึ่งนะครับทีมเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับทีมที่หนึ่งนะครับ ได้แก่ จากภาคอีสานนะครับมหาวิทยาลัย มหาสารคามครับ เชิญนะครับ ทีมนะครับขึ้นบนเวทีเลยนะครับผมรับรับรางวัลนะครับผมจากหม่อมหลวงปริยดานะครับผมร่วมถ่ายรูปนะครับผมแล้วเดี๋ยวเชิญข้างล่างเลยนะครับผม
อาจารย์ อยากได้
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับมหาสารคามครับ ขอบคุณครับผม เป็นรูกี้ด้วยนะครับเป็นน้องหน้าใหม่ด้วยนะครับผมเข้ารอบไปแล้วนะครับโอเคครับจากสายที่หนึ่งนะครับอีกหนึ่งทีมนะครับ มหาวิทยาลัย สงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังครับผม มาจากภาคใต้นะครับเชิญร่วมถ่ายรูปนะครับรับรางวัลขึ้นบนเวทีเลยนะครับผม ยินดีด้วยนะครับผมตื่นเต้น
เดี๋ยวครับอาจารย์
เลยครับ อาเชิญฝั่งนู้นคนหนึ่งนะครับผมอ่ะยิ้มนะครับผมมาเสียงปรบมือดังๆครับ รูปหนึ่งนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับผม มาถึงสายที่สองนะครับ อันไหนทีมที่ยังไม่เข้ารอบไม่เป็นไรนะครับผมไม่ต้องแพ็คกระเป๋ากลับบ้านนะครับไม่ใช่เองนะครับผม สายที่สองนะครับผมทีมแรกนะครับที่เข้ารอบรองชนะเลิศในวันพรุ่งนี้นะครับ จากกรุงเทพครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนครับผม โอ้โหกองเชียร์มาเยอะมาก ยินดีด้วยครับเชิญนะครับเชิญบนเวทีนะครับร่วมถ่ายรูปนะครับผม เชิญเกษตรศาสตร์เลยครับ เกษตรศาสตร์บางเขนนะครับเข้ารอบไปแล้วนะครับจากสายที่สองนะครับผม
เรารับ คนเดียวครับ ผมเห็นเขาคุยอะไรนะครับอาจารย์ ที่ละ
ขอบคุณมากครับ ไปกันที่ทีมต่อไปเลยนะครับทีมต่อไปนะครับสายที่สองนะครับผม มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ เชิญบนเวทีนะครับ
ได้เดียวแล้วครับ
เชิญแล้วครับเชิญเลยครับ ทีมต่อไปนะครับจากสายที่ มาถึงสายที่สามแล้วนะครับผมสายที่สามนะ